اللهم ارحمنا بالقرآن.
หน่วยสอบที่ สี่สิบแปด จังหวัดตราด สมาคมครุสัมพันธ์อิสลามแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ เริ่มก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า โดยฮัจญีการีมถนอมวงศ์เป็นผู้ดำเนินการ ขอจัดตั้งหน่วยสอบของจังหวัดตราด จากสมาคมครุสัมพันธ์ ซึ่งในขณะนั้นมีฮัจญีฮาเรสเกียรติทาไลเป็นนายกสมาคม และอาจารย์สุดใจวงอารี เป็นเลขานุการสมาคม ซึ่งท่านทั้งสองได้สนับสนุนและช่วยเหลือการจัดตั้งหน่วยสอบ แนะนำวิธีการดำเนินการสอนศาสนาอิสลาม ตามหลักสูตรฟรัดดูอีน ของสมาคมครุสัมพันธ์ และการสอนศาสนาอิสลาม ตามหลักสูตรของกฎกระทรวงศึกษาธิการ และให้เกียรติมาทำการเปิดป้ายหน่วยสอบ โดยเปิดการสอนตั้งแต่ชั้นต้น จนจบคัมภีร์อัลกุรอาน มีนักเรียนประมาณ หนึ่งร้อย คน ณ บ้านเลขที่ แปดสิบเอ็ด หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลน้ำเชี่ยว อำเภอหลำงอบ จังหวัดตราด จนการจัดตั้งหน่วยสอบได้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ถึงแม้จะประสบปัญหาบ้าง แต่ด้วยความเมตตาของอัลลอฮ์จึงได้จัดตั้งหน่วยสอบของจังหวัดตราด จากสมาคมครุสัมพันธ์ เป็นหน่วยสอบที่ สี่สิบแปด จนถึงปัจจุบัน ปัจจุบันหน่วยสอบที่ สี่สิบแปด จังหวัดตราด มีสำนักงานตั้งอยู่ที่อาคารโรงเรียนสหกิจอิสลาม หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลน้ำเชี่ยว อำเภอหลำงอบ จังหวัดตราด มีโรงเรียนประจำหน่วยสอบ เก้า โรงเรียน มีนักเรียนทั้งหมดจำนวน ห้าร้อยเจ็ดสิบ คน ครูผู้สอน ยี่สิบ คน โดยมีอิหม่ามนราธรถนอมวงศ์ เป็นหัวหน้าหน่วยสอบ ดำเนินการสอนตามหลักสูตรฟรัดดูอีน ของสมาคมครุสัมพันธ์ ตั้งแต่ชั้นปีที่ หนึ่ง จนถึงชั้นปีที่ หก ตามหลักสูตรการปรับปรุงของสมาคมทุกๆปี หน่วยสอบที่ สี่สิบแปด ได้จัดดำเนินการสอบวัดประเมินผล ภาคฟรัดดูอีน และฟรัดดูกิฟายะห์ โดยมีคณาจารย์จากสมาคมครุสัมพันธ์ เป็นผู้ควบคุมและอำนวยการสอบ ซึ่งในการสอบวัดผลจะมีนักเรียนจากโรงเรียนสอนศาสนาในจังหวัดตราด เข้ามาร่วมในการสอบทุกๆปี จากเดิมหน่วยสอบที่ สี่สิบแปด จังหวัดตราด ได้ใช้สถานที่ของมัสยิดยันนะตุ้ลการีม เป็นที่ทำการสำนักงาน เพื่ออำนวยการสอบภาคศาสนา ให้แก่นักเรียนของโรงเรียนต่างๆมาโดยตลอด เนื่องจากยังไม่มีงบประมาณในการก่อสร้างอาคารสำนักงานหน่วยสอบ แต่ปัจจุบันนี้หน่วยสอบที่ สี่สิบแปด ได้ตั้งอยู่ที่อาคารเรียนของโรงเรียนสหกิจอิสลาม โดยได้รับเงินบริจาคจากพี่น้องมุสลิม และผู้มีจิตศรัทธา สมทบทุนในการก่อสร้างอาคาร เป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็กสองชั้น ซึ่งดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จ และจัดงานฉลองเปิดป้ายอาคารเรียน เมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยห้าสิบสาม โดยได้รับความร่วมมือร่วมแรงจากพี่น้องมุสลิมและผู้มีจิตศรัทธา